ขอโทษนะช่วยแกล้งเป็นแฟนฉันหน่อยได้ไหมแฟนเก่าฉันเพิ่งเข้ามาเธอพูดเสียงสั่นขณะถือแก้วไวน์แน่นจนมือขาวซีด เสียงเพลงแจ๊สเบาลอยอยู่เหนือกลิ่นเครื่องดื่มและน้ำหอมราคาแพงในบาร์กลางกรุงเทพ ไฟสีทองอ่อนสะท้อนบนผนังกระจกส่องให้เห็นใบหน้าของชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่มุมในสุดของบาร์ เขาแต่งสูทสีดำสนิทผมเรียบเนียบสายตาเย็นเฉียบจ้องมาทางเธออย่างเงียบงัน หญิงสาวชื่อเมษาหันไปสบตาเขาโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วเธอก็พูดประโยคนั้นออกมา ช่วยหน่อยนะเธอพูดซ้ำเสียงสั่นจนแทบกลืนคำ ชายคนนั้นเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยก่อนจะยิ้มมุมปากได้สิ เขาวางแก้วลงลุกขึ้นช้าๆแล้วเดินมาหาเธอ กลิ่นโคลนหรูแผ่วเบาแต่จมูกเมษาเธอรู้สึกเหมือนอุณหภูมิรอบตัวลดลงทันที เขายื่นมือออกมาชื่ออะไรครับ เมษาแล้วคุณล่ะ คาเรนเขาตอบสั้นๆแต่แววตากลับเต็มไปด้วยบางอย่างที่อ่านไม่ออก เสียงส้นสูงของเมษากระทบพื้นหินอ่อนขณะเขาพาเธอเดินไปยังโต๊ะมุมในสุด แฟนเก่าของเธอนั่งอยู่ไม่ไกลเขามองมาด้วยสายตาไม่พอใจอย่างชัดเจน อย่ามองเขาคาเรนพูดเสียงเรียบถ้าอยากให้เขาเชื่อก็จับมือผมไว้ มือของเขาเย็นเฉียบแต่แน่นพอจะทำให้หัวใจเธอเต้นแรง ขอบคุณนะเธอพูดเบาๆไม่เป็นไรเขาตอบแต่แววตายังคงนิ่งลึก เวลาผ่านไปไม่กี่นาทีแฟนเก่าของเธอลุกจากโต๊ะแล้วเดินตรงมาหา เมษานี่มันอะไรน้ำเสียงเขาเต็มไปด้วยความโกรธ ฉันแค่มากับเพื่อนเธอพูดติดขัด คาเรนหันไปมองเขาคุณมีปัญหาเหรอ น้ำเสียงของคาเรนเรียบแต่เต็มไปด้วยแรงกดดันประหลาด ชายคนนั้นชะงักสีหน้าซีดลงอย่างเห็นได้ชัดก่อนจะพูดว่าไม่ไม่ครับผมแค่ทักเฉยๆเขารีบถอยไปอย่างรวดเร็วราวกับเผชิญหน้ากับใครบางคนที่ไม่ควรยุ่งด้วย เมษามองตามงงๆคุณพูดอะไรกับเขาเหรอ แค่ถามชื่อเขาคาเรนตอบยิ้มๆแต่รอยยิ้มนั้นทำให้เธอรู้สึกหนาวไปทั้งตัว หลังจากนั้นทั้งคู่กลับมานั่งที่โต๊ะ บรรยากาศในบาร์เริ่มเงียบลงแสงไฟรีลงเหลือเพียงเงาเคลื่อนไหวช้าๆรอบตัว คุณทำงานอะไรเหรอเธอถามพอให้บทสนทนาไม่ขาด ธุรกิจส่งออกเขาตอบสั้นๆฟังดูดีนะ บางทีมันก็ไม่ดีเท่าไหร่คาเรนพูดพลางยกแก้วขึ้นจิบช้าๆแสงไฟสะท้อนในดวงตาของเขาเหมือนเปลวไฟเล็กๆที่ซ่อนบางอย่างไว้ข้างใน แล้วคุณล่ะเมษา ฉันเป็นนักข่าวอิสระเขียนบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยว งั้นคุณคงชอบสังเกตคนคาเรนพูดเหมือนรู้ใจ ใช่ฉันชอบอ่านภาษากายคนอื่นเธอตอบยิ้มบางๆงั้นคุณคิดว่าผมเป็นคนแบบไหน เมษามองเขาแวบหนึ่งคุณดูสุขุมแต่ไม่เปิดเผยเหมือนมีบางอย่างที่ไม่อยากให้ใครรู้ คาเรนหัวเราะเบาๆบางครั้งความลับก็ปกป้องเราจากอันตราย คำพูดนั้นติดอยู่ในหัวเมษาอย่างประหลาด หลังจากคืนนั้นทั้งคู่เริ่มติดต่อกันบ่อยขึ้น คาเรนส่งข้อความมาทุกเช้าบางครั้งก็ชวนไปกินข้าวเย็น เขาดูสุภาพใจดีแต่ก็ยังมีบางอย่างในแววตาที่เธอไม่เข้าใจ คืนหนึ่งเขาชวนเธอไปงานเลี้ยงที่โรงแรมหรูย่านสุขุมวิท จะมีแต่คนสำคัญในวงการธุรกิจคุณจะได้เจอแหล่งข่าวเยอะเลย เขาพูดยิ้มยิ้ม เมษารู้สึกตื่นเต้นเธอสวมชุดราตรีสีดำเรียบหรูกลิ่นน้ำหอมดอกไม้แตะผิว เมื่อไปถึงล็อบบี้เต็มไปด้วยชายหญิงในชุดสูทและเดรสราคาแพง เสียงไวโอลินแผ่วเบาเคล้ากับเสียงพูดคุยอย่างสุภาพ คาเรนเดินข้างเธออย่างมั่นใจแต่ทุกสายตาในห้องกลับมองเขาด้วยความเกรงใจ บางคนพยักหน้าบางคนรีบเบี่ยงตัวหลบ คุณรู้จักทุกคนเลยเหรอเธอถามแผ่วเบา บางคนรู้จักผมดีเกินไปเขาตอบโดยไม่หันมามอง คำตอบนั้นทำให้เธอเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ หลังงานเลี้ยงคาเรนพาเธอไปยังชั้นดาดฟ้า โรงแรมส่องแสงกลางเมืองเหมือนมหาสมุทรแห่งไฟ วิวสวยไหม เขาถามขณะลมเย็นพัดเส้นผมเธอปลิว สวยมากเหมือนอยู่ในอีกโลกหนึ่งเธอตอบ เขาหันมามองตรงๆ โลกที่คุณเห็นคืนนี้ มันอาจไม่เหมือนที่คิด หมายความว่ายังไง บางคนที่ยิ้มให้คุณเคยฆ่าคนมาก่อน เสียงของเขานุ่มแต่เย็นเยือก เมษาหัวเราะกลบเกลื่อน พูดอะไรน่ากลัวแบบนั้นล่ะ เพราะความจริงน่ากลัวกว่าที่คุณคิด เธอเงียบไม่รู้จะตอบยังไง ในแววตาเขามีบางอย่างที่หนักแน่น และจริงจังเกินกว่าจะเป็นแค่คำล้อเล่น หลังจากวันนั้นเมษาเริ่มสังเกตเห็นรถสีดำคันเดิมจอดใกล้บ้านเธอแทบทุกคืน เธอบอกตัวเองว่าอาจเป็นความบังเอิญ แต่บางครั้งเหมือนเงาของใครบางคนเคลื่อนไหวอยู่ตรงมุมตึก คืนหนึ่งเธอกำลังจะเข้าบ้านเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น อย่าเดินเข้าไปในบ้านเสียงของคาเรนพูดเบาแต่เด็ดขาด ทำไม มีคนรอคุณอยู่ข้างใน หัวใจเมษาเต้นแรงจนแทบระเบิดเธอหันมองรอบตัวอย่างหวาดกลัว คุณรู้ได้ยังไง ผมบอกแล้วไงว่าผมรู้จักโลกนี้ดีเกินไป ก่อนที่เธอจะพูดอะไรต่อเขาก็วางสาย เมษายืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้น ความมืดรอบตัวเงียบสนิทจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง จากนั้นประตูบ้านของเธอก็ค่อยๆเปิดออกเองอย่างช้าๆ และในเงามืดเธอเห็นเงาคนยืนอยู่ตรงทางเดินในบ้านของเธอเอง เสียงลมหายใจของเมษาหนักขึ้นทุกวินาที ขณะมองไปยังเงานั้น ร่างสูงในบ้านยืนนิ่งไม่ไหวติง แสงจากไฟถนนลอดเข้าทางหน้าต่างส่องให้เห็นปลายรองเท้าหนังเปื้อนโคลน เธอถอยหลังช้าๆมือสั่นจนโทรศัพท์แทบหลุดจากมือ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมาจากอก ใครอยู่ในนั้น เธอพยายามเรียกเสียงสั่น และเบาเกินกว่าจะได้ยิน เงานั้นไม่ตอบแต่ก้าวออกมาทีละก้าว เมษาหันหลังวิ่งสุดแรงออกจากหน้าบ้าน เสียงฝีเท้าหนักตามมาติดๆจนเธอรู้สึกถึงแรงกดดันอยู่ข้างหลัง เธอวิ่งไปถึงถนนใหญ่แล้วหยุดหอบหายใจ รถสีดำคันหนึ่งจอดอยู่ริมทาง กระจกเลื่อนลงช้าๆคาเรนอยู่ในนั้น ขึ้นมาเร็วเขาพูดเสียงนิ่งแต่เฉียบขาด เธอไม่ถามอะไรรีบเปิดประตูเข้าไปทันที รถแล่นออกอย่างรวดเร็วเสียงเครื่องยนต์คำรามทะลุความเงียบของค่ำคืน เกิดอะไรขึ้น เธอถามทั้งน้ำตา มีคนตามคุณตั้งแต่เมื่อวานเขาตอบโดยไม่หันมามอง คุณรู้ได้ยังไง ผมมีคนคอยสังเกตอยู่ คนของคุณเธอเริ่มจับน้ำเสียงได้บางอย่างที่ไม่เหมือนเดิม คาเรนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดว่าใช่ เธอกลืนน้ำลายเสียงในอกสั่น คุณเป็นใครกันแน่ ผมจะอธิบายให้ฟังแต่ตอนนี้คุณต้องปลอดภัยก่อน เขาพาเธอไปยังอาคารสูงกลางเมืองดูภายนอกเหมือนคอนโดหรูทั่วไป แต่ภายในกลับมีชายชุดดำสองคนยืนเฝ้าอยู่หน้าลิฟต์ พวกเขาก้มศีรษะทันทีเมื่อเห็นคาเรน เมษารู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง ลิฟต์เคลื่อนขึ้นอย่างเงียบเชียบเสียงเหล็กเสียดกันเบาๆดังในหู พอประตูเปิดออกเธอก็เห็นห้องเพนท์เฮาส์กว้างขวางมีวิวกรุงเทพยามค่ำเต็มตา ไฟในห้องสลัวกลิ่นบุหรี่จางๆลอยอยู่ในอากาศ นั่งก่อนเธอคาเรนพูดแล้วรินน้ำให้ คุณจะบอกได้หรือยังว่าเกิดอะไรขึ้น เขามองเธอนิ่งแววตาเหมือนลังเลระหว่างความจริงกับความลับ ผมไม่ได้ทำธุรกิจส่งออกอย่างที่บอก งั้นคุณทำอะไร ผมทำธุรกิจที่ไม่ควรพูดออกเสียง คำพูดนั้นทำให้เธอรู้ทันทีว่า เขาไม่ใช่คนธรรมดา หมายถึงมาเฟีย คาเรนยิ้มบางเรียกแบบนั้นก็ได้ เธอเงียบไปหัวใจเต้นแรงด้วยความกลัวและสับสน แล้วคนที่ตามฉันคือใคร ศัตรูของผมเขาคิดว่าคุณรู้เรื่องของผมมากเกินไป แต่ฉันไม่รู้สักนิดเลย เธอตะโกนเสียงสั่น ผมรู้คาเรนพูดเบา แต่เขาไม่รู้เหมือนผม ความเงียบเข้าปกคลุมห้องมีเพียงเสียงลมจากระเบียงพัดม่านเบาๆ คุณจะทำยังไง เธอถามเสียงแผ่ว ผมจะจัดการเอง คุณอยู่ที่นี่ก่อนอย่าออกไปไหน เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นแล้ว พูดเป็นภาษาที่เธอฟังไม่ออก น้ำเสียงเข้มเย็นและเด็ดขาดจนขนเธอลุก คาเรนวางสายแล้วหันมามองเธอ คืนนี้อย่าเปิดประตูให้ใคร เขาเดินออกจากห้องทิ้งเธอไว้กับความเงียบที่กดดันจนแทบหายใจไม่ออก เมษานั่งนิ่งอยู่บนโซฟาใจเต้นแรงอย่างไม่รู้สาเหตุ เธอมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นแสงไฟของเมืองพร่ามัวราวกับทุกอย่างกำลังบิดเบี้ยว เสียงโทรศัพท์ของเธอดังขึ้นอีกครั้ง เบอร์ไม่รู้จัก เธอรับสายด้วยความลังเลฮัลโหล ไม่มีเสียงตอบมีเพียงลมหายใจแผ่วๆปลายสาย ใครหน้าเธอถามน้ำเสียงสั่น แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น คุณคิดว่าคนที่ช่วยคุณปลอดภัยเหรอ เมษานิ่งงัน คุณพูดอะไร เขาไม่ได้ช่วยเขาใช้คุณต่างหาก เสียงปลายสายขาดหายไปทันที เธอรีบโทรกลับแต่ไม่มีสัญญาณตอบรับ ความกลัวเริ่มกัดกินจนแทบกลืนลมหายใจ คาเรนกลับมาอีกชั่วโมงต่อมาสีหน้าเขาเคร่งเครียด ใครโทรมาหาคุณ ฉันไม่รู้แต่เขาบอกว่าคุณหลอกฉัน อย่าเชื่อใครทั้งนั้น คาเรนพูดหนักแน่น แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าควรเชื่อใคร เขาเงียบไม่ตอบเพียงเดินไปเปิดลิ้นชัก ในนั้นมีปืนสีดำวางอยู่พร้อมรูปถ่ายขนาดเล็กของใครบางคน นั่นรูปใครเธอถาม คาเรนหยิบรูปขึ้นมาช้าๆแล้วมองมันนิ่ง พี่ชายผม เขาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ เขาถูกฆ่าเมื่อ5 ปีก่อนโดยคนที่ตอนนี้ตามคุณอยู่ ทำไมพวกเขาถึงมายุ่งกับฉัน เพราะคุณอยู่ใกล้ผมเกินไป คำพูดนั้นเหมือนคมมีดเฉือนหัวใจเธอ ฉันไม่ได้อยากอยู่ใกล้ฉันแค่ขอให้คุณแกล้งเป็นแฟน และตั้งแต่คืนนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไปคาเรนพูดเสียงเบา เขาเดินไปที่หน้าต่างสูบบุหรี่เงียบๆ ควันสีขาวลอยวนในแสงไฟสีส้มของเมือง เมษามองเขาเธอไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนดีหรือปีศาจ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ชัดคือเธอไม่สามารถหนีจากเขาได้อีก คืนนั้นเธอฝันเห็นชายคนหนึ่งในชุดสูทดำเดินอยู่ในตรอกมืด เขาถือดอกกุหลาบเปื้อนเลือดแล้วมองตรงมาที่เธอ เมื่อเธอตื่นเสียงเคาะประตูดังขึ้น3 ครั้ง คาเรนเธอเรียกไม่มีเสียงตอบ เธอค่อยๆเดินไปที่ประตูหัวใจเต้นแรงเหมือนจะหยุด ใครอยู่ข้างนอก ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงลมหายใจช้าๆจากอีกฝั่ง เธอยกมือเปิดประตูแง้มแต่พบเพียงกล่องเล็กๆวางอยู่หน้าห้อง เธอก้มลงช้าๆแล้วเปิดดู ข้างในมีกุหลาบสีแดงหนึ่งดอกและภาพถ่ายของเธอในชุดราตรีคืนวันงานเลี้ยง ภาพถ่ายถูกขีดทับด้วยหมึกแดงเป็นรูปกากบาท เธอโยนกล่องทิ้งด้วยความตกใจ ประตูห้องเปิดออกทันทีคาเรนยืนอยู่ตรงนั้นสีหน้าเย็นชา มีใครส่งของมา ใช่รูปฉัน เขาเดินไปหยิบภาพขึ้นมาดูแววตาเขาแข็งกร้าว พวกมันรู้แล้วว่าคุณอยู่ที่นี่ เราต้องหนีใช่ไหม คาเรนมองเธอช้าๆหนีไม่ได้อีกแล้วเมษา เสียงของเขาเรียบแต่แฝงความหมายที่น่ากลัวจนเธอขนลุก คืนนี้คุณต้องอยู่ใกล้ผมตลอดเวลา ทำไม เขาเดินเข้ามาใกล้จนเธอได้กลิ่นควันบุหรี่และน้ำหอมผสมกัน เพราะหลังจากนี้ทุกคนจะคิดว่าคุณคือคนของผมจริงๆ เมษาเงียบรู้สึกเหมือนถูกพันธนาการด้วยคำพูดนั้น เธอไม่รู้เลยว่านี่คือจุดเริ่มต้นของเกมอันตรายที่ไม่มีทางถอยกลับได้อีกแล้ว เสียงฝนกระทบกระจกดังทีเหมือนหัวใจของเมษาที่เต้นแรงไม่หยุด เธอยืนนิ่งอยู่ข้างคาเรนขณะที่เขาจ้องภาพถ่ายในมือด้วยสายตาแข็งกร้าว พวกมันรู้แล้วว่าเราอยู่ที่นี่เขาพูดเสียงต่ำ เมษากลืนน้ำลายหัวใจเต้นรัวเราจะทำยังไง คาเรนเงยหน้าขึ้นต้องออกไปตอนนี้ก่อนที่พวกมันจะมาถึง เขาเปิดลิ้นชักหยิบปืนพกออกมาอีก2 กระบอก เสียงโลหะกระทบกันเบาๆดังขึ้นในห้องเงียบ คุณไม่ต้องใช้มันอันตรายเกินไปเขาพูดพลางยัดปืนเข้าในกระเป๋าเสื้อ เธอพยักหน้าทั้งที่ขาแทบสั่น ไฟในห้องกระพริบวูบหนึ่งก่อนดับลงเหลือเพียงแสงสีฟ้าจากท้องฟ้าฟ้าแลบ เสียงฟ้าร้องตามมาทันทีทำให้เมษาสะดุ้ง ไปทางบันไดหนีไฟคาเรนพูดขณะเปิดประตูหลังห้อง กลิ่นควันบุหรี่และฝนเปียกผสมกันในอากาศเย็นเฉียบ ทั้งคู่วิ่งลงบันไดอย่างรวดเร็วเสียงรองเท้ากระทบพื้นคอนกรีตดังสะท้อน เมื่อถึงชั้นล่างสุดคาเรนหยุดกระทันหัน ชายสองคนในชุดดำยืนรออยู่หน้าประตูทางออก อยู่ข้างหลังผมไว้เขากระซิบ ชายคนหนึ่งชักปืนออกคาเรนผลักเมษาให้หลบหลังเสา เสียงปืนดังสนั่นกลางโถง กลิ่นดินปืนคละคลุ้งในอากาศ คาเรนยิงสวนกลับอย่างแม่นยำชายคนแรกล้มลงทันที อีกคนหนีออกทางประตูหลังอย่างรวดเร็ว รีบไปเขาคว้ามือเธอแล้วลากออกไปด้านนอก ฝนตกหนักจนมองแทบไม่เห็นทาง รถสีดำของเขาจอดอยู่ใกล้ทางออกด้านหลังตึก ทั้งคู่รีบขึ้นรถเสียงเครื่องยนต์คำรามขึ้นทันที คาเรนขับฝ่าฝนไปด้วยความเร็วสูง น้ำกระเซ็นกระทบกระจกเหมือนเสียงกระสุนนับร้อย พวกนั้นเป็นใคร เมษาถามเสียงสั่น คนของไทเกอร์คาเรนตอบมันคือคนที่ฆ่าพี่ชายผม ชื่อที่เขาพูดออกมาทำให้บรรยากาศในรถเย็นลงทันที คุณจะบอกได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คาเรนเงียบอยู่นานก่อนพูดช้าๆ พี่ชายผมทรยศองค์กร ทรยศยังไง เขาเอาเงินของพวกเราไปซ่อนไว้แล้วพยายามหนี แล้วคุณอยู่ในองค์กรนั้นด้วยเหรอ เขาพยักหน้า ผมอยู่ในนั้นตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น แล้วตอนนี้คุณเป็นใครในองค์กร ผมคือคนที่แทนที่พี่ชายหลังเขาตาย คำพูดนั้นเหมือนคมมีดบาดใจเมษา แสดงว่าคุณคือหัวหน้า คาเรนไม่ตอบแต่แววตาเขาแข็งจนเธอไม่กล้าถามต่อ รถแล่นเข้าสู่ซอยแคบมืดหลังโกดังเก่าริมแม่น้ำ ที่นี่ปลอดภัยเหรอ ชั่วคราว คาเรนตอบก่อนดับเครื่อง เสียงฝนซาเหลือเพียงเสียงหยดน้ำตกจากหลังคาเหล็ก เขาเดินนำเข้าไปในโกดังกลิ่นสนิม และน้ำมันแรงจนแสบจมูก ในมุมหนึ่งมีโต๊ะไม้เก่าและไฟดวงเดียวส่องแสงสลัว คาเรนหยิบโทรศัพท์ขึ้นโทรหาคนบางคน จัดทีม4 คนไปเก็บมันคืนนี้ เขาพูดเสียงเรียบ เมษายืนนิ่งเธอเริ่มไม่แน่ใจว่าเขาคือคนที่ควรเชื่อ คาเรนคุณจะฆ่าใคร เขาวางสายแล้วหันมามองเธอ คนที่ส่งรูปคุณมา แต่ถ้าพวกเขาไม่ผิดล่ะ ในโลกของผมไม่มีคำว่าอาจจะ เขานั่งลงถอนหายใจลึก ผมไม่อยากให้คุณเห็นด้านนี้ของผม สายไปแล้ว เธอตอบเบาๆ สายตาของเขาอ่อนลงชั่วครู่ คุณกลัวผมไหม ฉันไม่รู้ เขายิ้มเศร้า ผมเคยคิดว่าความรักไม่มีอยู่จริงจนเจอคุณ เมษาเงียบไม่รู้จะตอบอย่างไร แต่ก่อนที่เธอจะพูดเสียงประตูเหล็กด้านหลังดังขึ้น คาเรนคว้าปืนทันทีแล้วผลักเธอให้หลบหลังลังไม้ เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามา อยู่เฉยๆอย่าออกมาเขากระซิบ เสียงเหล็กเสียดกันเหมือนใครกำลังงัดกลอนประตู คาเรนเล็งปืนไปทางต้นเสียง ทันใดนั้นชายสามคนพุ่งเข้ามาพร้อมอาวุธ เสียงปืนดังสนั่นอีกครั้ง เมษาปิดหูแน่นร่างเธอสั่นสะท้านไปทั้งตัว กลิ่นเลือดลอยคละคลุ้งในอากาศ เมื่อเสียงเงียบลงคาเรนยืนหอบหายใจเขามีเลือดเปื้อนแขน เธอรีบวิ่งเข้าหาคุณบาดเจ็บ แค่ถากๆไม่เป็นไรเขาพูดทั้งที่สีหน้าเจ็บปวด เขาเดินไปลากศพคนหนึ่งออกมาดู บนแขนศพมีรอยสักรูปเสือคำราม ไทเกอร์ส่งมาแน่คาเรนพูดเสียงเย็น เขาอยากให้คุณตาย เมษามองเลือดบนพื้นรู้สึกคลื่นไส้ คาเรนเราหนีเธอฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว หนีไม่ได้เมษาเขาหันมามองเธอตอนนี้คุณเป็นเป้าหมายเหมือนผม เพราะคุณทำให้ฉันเข้าไปพัวพันกับเรื่องนี้ ผมรู้เขาพูดช้าๆแต่ผมจะปกป้องคุณ เสียงโทรศัพท์ของคาเรนดังขึ้นอีกครั้งเขารีบรับสาย เสียงปลายสายพูดเร็วบอสพวกมันจับลูกน้องเราไปสองคน สีหน้าเขาเปลี่ยนทันทีที่ไหน โกดังคลองเตย เขาวางสายแล้วหันมาหาเมษาคุณอยู่ที่นี่ห้ามออกไปเด็ดขาด ไม่ฉันจะไปด้วย มันอันตรายมาก ฉันไม่อยากอยู่คนเดียวอีกแล้ว เขามองหน้าเธอนิ่งก่อนพยักหน้าอย่างจำยอม ทั้งคู่ขับรถออกจากโกดังอีกครั้งถนนเปียกชื้นสะท้อนแสงไฟสีเหลือง เสียงยางบดน้ำดังแฉะไปตลอดทาง เมื่อถึงคลองเตยบรรยากาศรอบๆมืดและเงียบผิดปกติ โกดังที่ว่าอยู่ริมแม่น้ำมีไฟส่องสว่างเพียงดวงเดียวหน้าประตู คาเรนหยิบปืนเตรียมพร้อมอยู่ข้างหลังผมไว้ พวกเขาเดินเข้าไปช้าๆเสียงน้ำกระทบเสาไม้ดังแผ่วเบา เมื่อเข้าไปถึงด้านในเธอเห็นชายสองคนถูกมัดไว้กับเก้าอี้ เลือดเปื้อนเสื้อของพวกเขาคาเรนขมวดคิ้วแน่น มีใครอยู่ที่นี่อีกไหมเขาตะโกนถาม เสียงหัวเราะดังขึ้นจากมุมมืด นานเหลือเกินนะกว่าคุณจะมา ชายร่างสูงเดินออกมาพร้อมปืนในมือ แสงไฟสะท้อนรอยสักรูปเสือที่ต้นคอของเขา ไทเกอร์คาเรนพูดชื่อช้าๆ เมษารู้สึกขนลุกไปทั้งตัว ผมคิดถึงคุณจังคาเรนเสียงของไทเกอร์เย้ยหยัน อย่ามาเล่นคำคาเรนเล็งปืนทันที คุณฆ่าพี่ชายตัวเองจำได้ไหม เมษาเบิกตากว้างหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ คาเรนขยับปืนช้าๆโกหก ไทเกอร์หัวเราะเบาจริงสิเขาไม่ทรยศหรอกคุณต่างหากที่จัดฉาก เงียบคาเรนตะโกนเสียงสะท้อนก้องไปทั่วโกดัง เมษามองหน้าคาเรนเธอเริ่มไม่แน่ใจอะไรอีกแล้ว เขาพยายามจะหนีจากคุณเพราะเขารู้ว่าคุณฆ่าคนของตัวเองเพื่อขึ้นเป็นหัวหน้า คาเรนนิ่งร่างเขาสั่นเล็กน้อย อย่าเชื่อมันเมษา แต่เสียงของเขาเริ่มไม่มั่นคงเหมือนเดิม ไทเกอร์ยกปืนขึ้นเล็งจบเรื่องนี้กันสักทีดีไหม เสียงปืนดังขึ้นพร้อมแสงไฟวาบทั่วโกดัง เมษากรีดร้องสุดเสียงเธอไม่รู้ว่าใครยิงใคร แต่เมื่อควันจางลงเธอเห็นคาเรนทรุดลงกับพื้น เลือดสีเข้มไหลจากหน้าอกของเขาอย่างช้าๆ และไทเกอร์ก็ยังยืนยิ้มอยู่ในเงามืด เสียงปืนยังสะท้อนก้องอยู่ในหัวเมษาเหมือนฝันร้ายที่ไม่มีวันจบ ควันดินปืนยังลอยอยู่ในอากาศกลิ่นเลือดคละคลุ้งทั่วโกดัง คาเรนทรุดลงกับพื้นเลือดสีเข้มไหลรินจากอกจนเสื้อเปียกชุ่ม คาเรนเมษากรีดร้องแล้ววิ่งเข้าไปหา มือของเธอสั่นขณะพยายามกดแผลไว้ไม่ให้เลือดไหล เขามองหน้าเธอดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด อย่าร้องผมยังไม่ตายเสียงเขาเบาแทบไม่ได้ยิน ไทเกอร์ยังยืนอยู่ในเงามืดปืนยังชี้มาทางพวกเขา น่าสงสารนะคาเรนคุณจะตายเหมือนที่พี่คุณตาย คาเรนกัดฟันแน่นแกต่างหากที่ฆ่าเขา ไม่ใช่สิไทเกอร์หัวเราะเบาๆฉันแค่ทำในสิ่งที่เขาอยากให้ทำ คำพูดนั้นทำให้เมษาชะงักเธอมองทั้งคู่สลับกันอย่างไม่เข้าใจ หมายความว่ายังไงเธอถามเสียงสั่น ไทเกอร์ยิ้มพี่ชายของเขาเป็นคนเริ่มทุกอย่าง เขารู้ว่าคาเรนจะทรยศองค์กรเลยขอให้ฉันจัดการ โกหกคาเรนคำรามเขาไม่มีวันทำแบบนั้น แต่เขาทำไทเกอร์ตอบเย็นชาและเขาฝังหลักฐานไว้ก่อนตายด้วย เมษามองคาเรนดวงตาเธอสั่นไหวหลักฐานอะไร ไทเกอร์โยนซองเอกสารเก่าๆลงบนพื้น กระดาษด้านในเปื้อนเลือดและคราบเก่าเหมือนผ่านกาลเวลามานาน คาเรนหยิบมันขึ้นมาเปิดดูมือของเขาเริ่มสั่น ในนั้นมีภาพถ่ายหลายใบภาพแรกคือเขากับชายอีกคนที่เธอจำได้ นั่นคือ พี่ชายผมคาเรนพูดเบาๆ แต่ภาพต่อไปทำให้เขานิ่งไปทันที มันคือภาพศพของชายคนนั้นในมือยังถือสร้อยที่มีรูปเมษาอยู่ข้างใน เธอเบิกตากว้างหัวใจเหมือนหยุดเต้น นั่นมันรูปฉันได้ยังไง ไทเกอร์หัวเราะเบาคุณยังไม่รู้สินะว่าเขาเป็นใครจริงๆเมษาสั่นคุณพูดเรื่องอะไร พี่ชายของคาเรนเคยคบกับผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน เธอทิ้งเขาไปโดยไม่ลา และคนนั้นก็คือแม่ของคุณ ทุกอย่างหยุดนิ่งทันทีเสียงฝนข้างนอกเหมือนหายไปจากโลก เมษาหันมามองคาเรนดวงตาเธอเต็มไปด้วยความสับสนและตกใจ ไม่คุณกำลังโกหก ดูรูปสิไทเกอร์พูดพลางโยนอีกภาพหนึ่งให้ ในรูปนั้นคือหญิงสาวคนหนึ่งในวัย20ต้นๆหน้าตาคล้ายเธอราวกับภาพสะท้อน เธอถือเด็กทารกไว้ในอ้อมแขน ผู้หญิงคนนั้นชื่อมาริสาใช่ไหมไทเกอร์พูดต่อ เมษาน้ำตาไหลแม่ฉัน คาเรนนิ่งไปสีหน้าเขาเต็มไปด้วยความตกใจไม่ต่างกัน เมษาฟังผมนะผมไม่รู้เรื่องนี้เลย เธอถอยหลังหัวใจเต้นแรงจนแทบขาด คุณหลอกฉันทุกอย่างตั้งแต่แรก ไม่ผมสาบานผมไม่รู้ว่าคุณคาเรนพูดไม่จบ เพราะเสียงปืนอีกนัดดังขึ้นกลางโกดัง ไทเกอร์ล้มลงกับพื้นเลือดกระเด็นกระจาย เมษาหันไปมองเห็นชายในชุดสูทดำหลายคนกรูกันเข้ามา หน่วยเคลียร์พื้นที่ไม่มีใครหนีเสียงหัวหน้าทีมตะโกน คาเรนคว้ามือเธอไว้แน่นไปกับผมเร็ว ไม่ฉันจะไม่หนีอีกแล้ว เขามองหน้าเธอดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง คุณไม่เข้าใจ พวกนั้นไม่ใช่ตำรวจ เสียงปืนเริ่มดังขึ้นอีกครั้งผู้ชายหลายคนล้มลงต่อหน้า ควันหนาแน่นปกคลุมไปทั่วโกดัง คาเรนดึงเธอวิ่งไปทางประตูหลัง กลิ่นเลือดและควันปืนทำให้เธอแทบอาเจียน เมื่อทั้งคู่หลบออกมาข้างนอกฝนตกหนักจนเสื้อผ้าเปียกชุ่ม เราจะไปไหนเธอถาม ท่าเรือหลังโกดังมีเรือรออยู่ เสียงปืนยังดังไล่หลังมาไม่หยุด ทั้งคู่วิ่งผ่านตรอกแคบที่เต็มไปด้วยน้ำขังและกลิ่นขยะเปียก คาเรนหอบหายใจแรงแต่ยังจับมือเธอไว้ไม่ปล่อย เมื่อถึงท่าเรือเธอเห็นเรือลำเล็กจอดอยู่ ขึ้นไปก่อนเขาบอก แต่ก่อนที่เธอจะก้าวขึ้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง หยุดอยู่ตรงนั้นคาเรน ชายวัยกลางคนในสูทสีเทาเดินออกมาพร้อมปืนในมือ คาเรนหันไปมองสีหน้าของเขาเปลี่ยนทันที คุณพ่อเขาพูดเสียงต่ำ เมษาชะงักมองหน้าชายคนนั้นอย่างไม่เชื่อสายตา เขาเป็นพ่อคุณเหรอ คาเรนพยักหน้า ใช่แต่เขาคือหัวหน้าใหญ่ของทุกอย่าง ชายคนนั้นยิ้มบาง ลูกชายคนโปรดของฉันกลับมาทำให้ทุกอย่างพัง คุณสั่งให้ฆ่าพี่ชายผมใช่ไหม คาเรนถามเสียงแข็ง เขาทรยศองค์กรและลูกก็จะตามไปถ้าฉันไม่หยุด ไม่ คุณทำให้ทุกอย่างเลวร้าย คาเรนตะโกน ชายคนนั้นหันไปมองเมษาเด็กคนนี้เป็นใคร อย่ายุ่งกับเธอ คาเรนพูดทันที อ๋อ เด็กคนนั้นสินะ ที่มาริสาเคยอุ้มไว้ เมษาหยุดนิ่งน้ำตาไหลอาบแก้ม คุณรู้จักแม่ฉันเหรอ ชายคนนั้นหัวเราะ รู้สิเธอคือผู้หญิงที่ทำให้พี่ชายของลูกเสียสติ คาเรนเริ่มสั่นดวงตาเต็มไปด้วยความแค้น คุณฆ่าทุกคนเพราะเรื่องรักโง่ๆระหว่างพวกเขาใช่ไหม เพราะมันทำให้องค์กรแตก เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง เมษาปิดหูแน่นรู้เพียงว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเกินไป เมื่อเธอลืมตาคาเรนยืนอยู่ข้างหน้าเธอ เลือดไหลจากหน้าอกอีกครั้ง เขายกมือแต่ใบหน้าเธอเบาๆอย่าร้อง คุณทำแบบนี้ทำไม ผมเลือกแล้ว เขายิ้มจางๆก่อนล้มลงตรงหน้าเธอ ชายในสูทสีเทาถอยหลังไปช้าๆเหมือนยังตกตะลึง เมษาคว้าปืนของคาเรนขึ้นมือสั่นเทา อย่าขยับเธอตะโกน แต่ก่อนที่เธอจะยิงเสียงไซเรนดังขึ้นจากอีกฟากแม่น้ำ ไฟจากเรือหลายลำส่องเข้ามาในความมืด เสียงตะโกนดังลั่น วางอาวุธตำรวจสากล ชายในสูทหันหลังวิ่งหนีทันที เมษาร้องเรียกแต่ไม่มีใครฟังเธอคุกเข่าข้างร่างคาเรน ฝนยังคงตกไม่หยุดเสียงน้ำกระทบพื้นดังไม่ต่างจากเสียงหัวใจที่แตกสลาย อย่าทิ้งฉันไปนะคาเรน เธอพูดเบาๆทั้งน้ำตา เขาขยับริมฝีปากช้าๆ เปิดลิ้นชักในห้องผมจะมีคำตอบทุกอย่าง แล้วร่างเขาก็แน่นิ่ง เมษาร้องไห้จนหมดแรงขณะตำรวจเข้ามาล้อมพื้นที่ เสียงฝีเท้าหนักและเสียงวิทยุดังปนกันวุ่นวาย เธอมองเรือสัญลักษณ์ตำรวจลอยอยู่กลางแม่น้ำแสงไฟส่องสว่างไปทั่ว ในมือเธอยังถือสร้อยที่หล่นมาจากคอของคาเรน ข้างในคือรูปของเธอกับแม่เมื่อยังเด็ก เธอหันมองท้องฟ้าที่มืดครึ้มน้ำตาไหลไม่หยุด และในเงามืดของโกดังหลังนั้นชายคนหนึ่งที่เธอคิดว่าตายไปแล้วกำลังยืนมองเธออยู่ห่างๆ รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้าเขาก่อนจะหายเข้าไปในความมืดอีกครั้ง